ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสู้ผู้สู้คนนะครับผมพบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับผมชีวิตคือการต่อสู้ครับพี่น้องครับเมื่อกี้ไป เอาเสื้อผ้ามาแล้ว มาลงขายที่ตลาด นัดจังหวัดสุรินทร์นะครับผมวันนี้ไม่ได้สอนสูตรหมูกระทะพอดีร้านหมูกระทะจะเปิดพรุ่งนี้อยู่ที่สุรินทร์บูมน้อยก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ รับเสื้อผ้ามาขายนะครับ เสื้อกันหนาวนะครับพี่น้องครับ2 ตัว 100ครับผม2 ตัว 100 <laughs> 2 ตัว 100เดียวนะครับผมตามจริงจะมีทั้งหมด12กระสอบแต่ว่าวันนี้มันเอาใส่รถเก๋งมาได้แค่6กระสอบนะครับ นี่ครับตลาดนัดอยู่ค่ายทหารวีรวัฒน์นะครับมาอุดหนุนได้นะครับอยู่ตลาดนัดค่ายทหารวีรวัฒน์จังหวัดสุรินทร์ครับผม อยู่ติดถนนดำเลยนะครับผมแถวสะพานลอยที่2นะครับของเมืองสุรินทร์ก็จะเจอตลาดนัดนะครับนี่50 บาท50 บาท2 ตัว 100 <laughs> ครับผม ชีวิตไม่สิ้นดิ้นกันต่อไปนะจ๊ะ ขายได้หาได้10เอาเบิดละ นะครับได้5 บาท10 บาทเอาหมดช่วงนี้เพราะว่า
หนาวมากเลยนะคะ
เดี๋ยวก็โควิดมาเนาะเดี๋ยวมันจะออกตลาดนัดไม่ได้นะครับ แล้วก็ นี่แหละหาขายของเก็บเงินไว้นะครับขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านนะครับบูมน้อยก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนไม่ว่าจะเป็นทุกๆอาชีพงานนะครับค้าขายข้าราชการนะครับ หรือว่าเกษตรกรเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆอาชีพนะครับเราจะผ่านวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันพี่น้องตอนนี้เราต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดนะครับพี่น้องครับผมรีบเก็บเงินไว้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะได้กู้หนี้ยืมสินเนาะพี่น้องเนาะครับผมอยู่แบบพอเพียงนะครับวันนี้ก็ขอให้ บูมขายดีๆหน่อยเด้อมื้อนี้ครับผม <laughs> ห่างจากบ้านเมืองมา หาค้าขาย <laughs> เดี๋ยวบูมน้อยจะขึ้นไลฟ์สดนะครับเราจะมาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะขายได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับพอดีก็ มีคุณพ่อคุณแม่นะครับที่เดินผ่านแถวนี้นะครับ ก็มาซื้อมาอุดหนุนแล้วนะครับขอบพระคุณมากเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมให้กับบูมน้อยร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องครับสวัสดีครับ